ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อนี้นำพาพี่น้องมา รอโคกรอผู้หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ เปลี่ยนหมายจากหาเก็บเห็ด มาเป็นหาเบิงดอกกระเจียวนะครับ ฝนตกหลายครั้งหลายคราวแล้ว น่าจะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมร่วมกันครับว่าจะมีดอกกระเจียวให้เก็บบ่ ถ้ามีจะน้อยหลาย หรืองามปานใดนะครับไปลุ้นไปชมร่วมกันในช่วงต่อไปครับ ครับผมกับดอกกระเจียว สองดอกแรกของรายการนะครับแล้วก็เป็นสองดอกแรกของปีพร้อมนะครับ กับการเลาะป่า ขึ้นป่าขึ้นเขานะครับขึ้นภู หาเลาะเก็บดอกกระเจียวป่านะครับหลังจากที่ฝนตกหลายครั้งแล้ว ดอกกำลังงามนะครับนี่ ผมจะใส่เสียงพูดเอานะครับผม ลองชมกันไปเรื่อยครับ หลังจากที่ใส่เสียมไงแล้วนะครับผมนี่ หัวกระเจียวฝังไว้ให้เขานะครับ ฝังไว้ปีหน้าก็มาเก็บไปอีกคือเก่าครับ สองดอกแรกนะครับดอกตูมๆเลยนะครับ เป็นสองดอกสองดอกก็ สองดอกแรกของ รายการนะครับของปีแรกนะครับกับการ หาดอกกระเจียวนะครับเทื่อแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดอกงามลวกกินกับป่นกับแจ่วแซ่บนะครับผม เดี๋ยวลุ้นชมกันไปเลยครับ นี่ดอกบานนะครับเนี่ย แย่ปะ โอ้ได้อยู่ครับผม ค่าหาเก็บเห็ดนะครับ ไม่ได้มารอเบิ้งดอกกระเจียวนะครับ จนเริ่มบานแล้วครับผม พี่น้องครับ ระวังยางหาดอกกระเจียวนะครับมาเจอผักหวานตัวนี้ ยอดงามๆนะครับ อดแสบเมียวไปนะครับต้องเก็บครับผม เพราะว่ายอดเกินหลายนะครับ มีคนมาเก็บนะ เก็บตัวนี้ก็คงเสียได้ หลายเติบอยู่นะครับ ยอดกำลังงามเลยครับ ยอดอวบๆนะครับ เก็บด้านบนก่อนนะครับ ด้านล่างอยู่นะครับพี่ เตรียมได้นะครับพี่เป็นยอดทองบานล้วนๆเลยนะครับ ข้างล่างแม่นเบิดครับ ยอดล้วนๆเลย งามนะมันมีคนมา ว่าป่าดอกกระเจียวรู้สึกว่าสิมีฮอยคนมาหาอยู่นะครับ เพราะว่าเห็นฮอยหักฮอย ดึงไปอยู่นะครับ ซึ่งผมก็บ่ได้มาซ่อมโดนแล้ว หลังจากเฮ็ดออกก็เก็บแต่เฮ็ดนะครับ มื้อนี้ว่างก็เลยถือโอกาสนะมารอเบิ่งป่าดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็เริ่มเกิดแล้วครับ พวกดอกบานแล้วก็มี เก็บให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนครับแล้วที่เหลือผมจะเก็บเพิ่มอีกครับผม นี่ครับ ดอกตูมอยู่นะครับเนี่ย ตูมตูมนะครับ อ่อนๆเลย ดอกกระเจียวนะครับดอกกระเจียวป่า หาอยู่หากินตามป่าตามเขานะครับ เติมกันไปเรื่อยนะครับ เมื่อกี้นี้เก็บผักหวานนะครับได้กำบางแง่นะครับนี่ ผักหวานก็ได้ครับ คุณชมกันไปเลยครับผม ย่างรอหาดอกกระเจียวนะครับมาพอเห็ด พอเห็ดเก่าเห็ดคือเก่านะครับผม <laughs> พอยังก็เอานะครับนี่ ถ้าผมเอิ้นว่าเห็ดขอนขาวนะครับ ขอนขาวกำลังออกอ่อนๆนะครับ อืม เอา สุยางนะครับผักหวานก็ได้ เห็ดขอนขาวก็ได้นะ อันนี้กินได้ในเก็บลงไปนะครับ พอได้ประหยัดรายจ่ายในครอบครัวนำนะครับ กำลังออกนะนี่ดอกตูมเลย น้อยๆอ่อนๆนะครับ ตัดขาอยู่บ้านนะครับ อ่อนๆนะครับ ถ่ายยักมือนึงนี่ดอกบานเลยนะครับ ใหญ่โล พอดีแล้วครับ ในเฮ็ดนี่ไปแกงแต่ผักหวาน นี่ครับบดแดงจะข้างนะครับ พออยู่พอกินครับ อีกดอกนึงนี่ครับนี่ตูมนะครับ เสียมพุดขึ้นมาเบิ่งครับ เสียมพุดแล้วครับ นี่ งามๆเตรียมกันครับ เดี๋ยวอีกดอกนึงครับผม แบบนี้นะครับ ไม่ต้องใส่เสียมขุดนะครับดึงเอาเลยครับ เสตาครับผมนี่ดอกแก่นะครับนี่ แก่แล้วกินไม่ได้แล้วนะครับนี่ แสดงว่าเกินโดนเติมแล้วครับ ดอกงามมันอ่อนนะครับ เนาะ บริขาได้ส่วนดอกครับผม อีก สามดอกนะครับนี่ นี่น่าจะดึงได้อยู่นะ ได้เยอะ นี่ดึงได้บ่ ได้ สามดอกน้ำดึงเอาเลยไม่ต้องใส่เสียงพุดยากครับ เตรียมกันไปเลยครับผม อีกดอกนึงครับนี่ ปลาเก่านะครับที่เคยมาหาสุปีนะครับ ยังมีหลายอยู่นะครับเนี่ย งามครับผม อันนี้เกิดแต่ต้นนะครับเนี่ย นอยังโมมีนะครับ อันนี้คือเป็นนอที่เป็นส่วนของลำต้นนะครับ แต่นอดอกอยู่ต่างหากนะครับผม นี่ นอส่วนที่เป็นดอกนะครับ เสียมทั้งมีดนะขูดเอา จะมี ไงเอาได้นะ นี่ครับ ถ้าเยอะสองสามมือก็จะเป็นดอกขึ้นมางามๆนะ นี่เป็นนอส่วนที่เป็นของดอกนะครับ นอหนึ่งนะครับ จุ่มเลยนะ เราจะดึงได้อยู่นะ นี่ งามๆครับผม ดอกนึงครับ กำลังบาน ลงคางกันนะครับเนี่ย ตอนแรกเข้าใจว่า ส่วนที่เขาดึงออกไปแล้วนะที่ไหนได้เป็นดอกอีกดอกหนึ่งครับ ดอกตูมนะครับ ดอกนึงครับ งามนะครับ ดอกงามๆครับ เป็นดอก ตุ่มๆนะครับ มาโพสีแดงไม่เห็นนะ งามๆครับ นี่ดอกบานนะครับ พอได้อยู่ครับ ดอกนี้เห็นงามนะครับเนี่ย งามๆครับผม ขาวยาวเลยครับ นอนหนึ่งครับ หยิบง่ายเอาเลยนะครับ กำลังโผล่ไปกันมากเลยครับ แดงๆแล้วเนี่ย กระเจียวแดงครับผม กระเจียวป่า ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม ดอกหนึงครับกำลังบาน งามครับ ด้านนี้ครับเนี่ย งามๆเลยครับ ด้านในครับ สามดอกครับผม อันนี้ก็งามครับเนี่ย อาจจะดึงเอาได้เยอะนะครับ ลองดึงลองดู โอ้ดึงง่ายอยู่นะครับ ดินค่อนข้างที่จะล่มอยู่นะครับเพราะว่าฝนตก หลายครั้งหลายคราวเลยครับ ดอกนึงครับ อีกดอกนึงครับ งามๆครับ เอาพอเห็ดนะครับเนี่ย ดอกงามอยู่นะครับ บ้านผมเอิ้นว่าเห็ดนางง่วนนะมันจะเป็นเมือนๆหรือเลื่อนๆนะครับ ส่วนมากจะบ่ค่อยเห็นดอกตูมมัน นะครับมันหลีดีนะครับเนาะ เด็ดเตรียมกันครับผม ดอกหนึงครับ ดอกนึงนะครับตุ่มๆนะครับเดี๋ยวใส่มีดใส่เสียบขุดเอาครับ อยากใส่มีดขุดแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาได้แล้วครับโอ้ หัวหัวขึ้นมา นี่ตุ่มๆงามๆนะครับ ฝังหัวไปครับ ขึ้นมาได้เลยมาเก็บอีกที่เก่าครับผม ดอกนึงครับ ดอกงามนะครับพอใช้ได้อยู่ครับ นอนนึงครับ งามอยู่นะครับ สูงๆเลยครับมันยังบอขั้นผลอยู่ เชื่อมกันครับ นอนนี่งามงามครับผม ไม่ปกไว้ ดูกันเลยครับ งามงามครับ หนึ่งนอครับ หนึ่งดอกครับ ด้านหน้านะครับดอกบาน ใช้ได้อยู่นะ เติมกันไปได้ครับผม ดอกแค่น้อยอีกดอกหนึงครับ เติมกันไปเรื่อยครับผมในรายเติบแล้ว ครับการหาอยู่หากินหาเก็บดอกกระเจียว ซึ่งเป็นดอกกระเจียวป่านะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ ครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ลุ้นชมกันไปเลยครับผม ดอกนึงครับ ยังพอโลดได้อยู่ครับ ดอกงามๆนะครับ ดอกงามๆครับ ดอกน้อยๆนะครับแต่ว่างามอยู่ครับ เงาไม้นะครับเนี่ย ถอนง่ายๆครับ ดอกงามๆครับผม ดอกงามๆเลยครับ เตรียมกันไปเรื่อยครับ มันสภาพป่านะครับที่มาหาอยู่หากินเมื่อนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับมาทุกปีไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้แล้วก็ มันจะแปลนกว่านี้นะครับแล้วก็หาง่าย เดี๋ยวไปก็เห็นชัดเจนนะครับแต่ว่าตอนนี้ ปีนี้นะครับไฟบ่ไหม้ ป่าก็หกแน่แล้วแต่ว่าก็ พอได้ลุ้นพอได้หาไปเรื่อยอยู่ครับ นี่ครับเนี่ย สามดอก น้อยนะครับ แต่ว่าลวกแซ่บนะเนี่ย สามดอกเติมกันครับ เจออีกดอกนึงนะครับ แบบนี้เลย เติมกันครับ บานนะครับ ใส่ได้อยู่ นอนหนึ่งครับเอามีดเทียมไว้ละ เดี๋ยวขึ้นอย่างเดียวครับ งามเลยนะครับ ดอกนึงครับ งามๆเลยครับ อีกดอกหนึงนะครับ ยังโมโพพ่น ตีบออกมาเลยนะครับนี่ เอามีดจิ้มไปแล้วครับผม งามๆครับ สองนองามครับ โอเคครับคนกับเจ้าแซ่บนะนี่ ลองเฮ็ดแป้งนะครับเนี่ย ดอกเดียวนะครับ เตรียมกันครับผม ครับผมครับการเลาะโคเลาะผู้หาอยู่หากินในมื้อนี้นะครับ การหาเก็บดอกกระเจียวนะครับครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หลังจากที่ฝนตกมาหลายครั้งหลายคราว แล้วก็เคยมาซ่อมเมือง สองสาม เทื่อนะครับก็บ่ก็ยังบ่เกิด แต่ว่ามาฮอดมื้อนี้นะครับ มันก็โดนเติบแล้วที่บ่ได้มานะครับ ก็เลยมาซ่อมเบิงมาเบิงอีกเทื่อนึงครับ มามื้อนี้บ่ผิดหวังครับกับการหาเก็บดอกกระเจียว ได้เกือบเต็มตาอยู่นะครับนี่ ซึ่งดอกบานนะครับซึ่งดอกตูมๆงามๆ หรือว่าจะเป็นดอกที่ยังบ่พ้นจากนอนะครับ หลายขนาดนะครับ แล้วก็ได้เห็ด หนังงัวเห็ดแป้งนะครับซีซ่าหาดอก ก็ได้ไปป่วนไปแก้วนะครับ ร่วมไปถึงผักหวานในกำไม่แย่นะครับผักหวานต้นหนึ่งยอดงามๆนะครับ แล้วก็ปลาค่อนข้างที่จะหกนะครับขันแม่น หาดีๆก็นี่อาจจะได้เต็มตาล้วนตาเลยนะครับ แต่ก็เนื่องจากว่าปลามันหกนะครับ ทุกปีมานี่ ปลาจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าไฟไหม้ปลาปีนี้ไฟบ่ไหม้ปลานะครับปลาก็เลยหก ก็เลยจะหายากจักหน่อยนึงนะครับสู้ปีนี้เลี้ยวไปในเห็นเลยนะครับโผล่กันมาแดงเป็นเรื่อยเลย แต่ปีนี้ก็ต้อง ย่างไปเลาะเบิ้งนะครับไปเบิ้งตามต้นเก่าๆนะครับที่มันแห้งแล้วไปเคลียร์เบิ้งนะครับหรือถ้ามันโผล่ขึ้นมาแล้วก็เห็นเลยนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับที่เกียรติเข้ามา รับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับเบื้องคลิปจบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับ คิดฮอดหักพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่านะครับบางครั้งบางคราวตอบคลิปซ่า ตอบคอมเมนต์ซ่านะครับก็อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจอย่าเพิ่งทิ้งพึ่งปากันนะครับ อยู่เป็นกำลังแรงใจกันต่อไปครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามกดติดตามให้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสุขสำบายดีกันสุขสุขคน บ่เจ็บบ่จนเงินทองเตรียมทงเตรียมทาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปแล้วสวัสดีครับ